ก็เรียนจบปริญญาโทเอกการออกแบบเพื่อธุรกิจนะคะ
ด้วยเกรดเฉลี่ย
สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ <laughs> ก็ภูมิใจมากช่วงระยะเวลาที่เรียนตลอดเวลาแบบสองปีอะไรเงี้ยเราก็แบบเครียดมากแล้วก็ตั้งใจมากๆจริงๆพยายามทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดก็คือไม่ได้คาดหวังว่าจะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็อยากให้แบบทำออกมาแล้วผลงานคือครูเห็นแล้วแบบเออชื่นชมอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคำชื่นชมมันก็กลายเป็นเกรดให้เราเห็นมันก็รู้สึกภูมิใจอะไรเงี้ยค่ะ
นี่คือเรียนจบปริญญาอะไรคะ
ก็เรียนจบปริญญาโทเอกการออกแบบเพื่อธุรกิจนะคะที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมที่มสวค่ะ
เออด้วยเกรดเฉลี่ย
สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
โอ้โห
<laughs>
เหนื่อยไหมคะเออภูมิใจไหมเหนื่อยไหม
ยังไงภูมิใจเออ
ก็ภูมิใจมากเพราะว่าวันที่แบบ ช่วงระยะเวลาที่เรียนตลอดเวลาแบบสองปีอะไรเงี้ยเราก็แบบเครียดมากแล้วก็ตั้งใจมากๆจริงๆพยายามทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดก็คือก็คือไม่ได้คาดหวังว่าจะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็อยากให้แบบทำออกมาแล้วผลงานคือครูเห็นแล้วแบบเออชื่นชมอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายคำชื่นชมมันก็กลายเป็นเกรดให้เราเห็นมันก็รู้สึกภูมิใจอะไรเงี้ยค่ะ
หายเหนื่อยเลยไหมคะจากจากที่แบบหนักหนามันต้องหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะทำงานต้องเรียนด้วย
มันหนักหนาสาหัสใช่ใช่เพราะว่ามันทั้งเรียนทั้งทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็ต้องเหมือนแบบแบ่งเวลาให้ได้อะไรเงี้ยทั้งแบบมันต้องเข้าไปเรียนด้วยจริงๆแล้วก็ต้องทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยช่วงระยะเวลาการทำวิจัยนี่แหละที่มันแบบว่าเกือบท้อแล้วอะ
อืม
เกือบจะแบบว่าเราคิดถูกหรือคิดผิดนะเนี่ยที่เราเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือพอมันทำออกมาแล้วมันมันเห็นตัวเลขเห็นเกรดเห็นอะไรต่างๆมันก็รู้สึกแบบเออภูมิใจ
มันมีช่วงยากของการเรียนไหมคะอย่างเช่นแบบโอ๊ยโควิดไปเรียนไม่ได้หรืออะไรอย่างวิบากกรรมเรียกว่าวิบากกรรมปะวะ
โห ยากมาก
<laughs> อุปสรรค
<laughs> มันยากมาก มันยากมาก ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการเรียนมากๆเลยสำหรับแบบการเรียนแล้วก็แบบมีช่วงโควิดมันทำให้การแบบต้องกลายเป็นเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วการทำวิจัยของเรากลายเป็นว่าต้องหาข้อมูลจากในแบบอินเทอร์เน็ตล้วนๆ การที่แบบทำวิจัยมันต้องมีการไปสัมภาษณ์พูดคุยกับบุคคลที่เป็นวิชาการต่างๆอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าคุยผ่านซูมผ่านอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะนิดนึงอะไรเงี้ยยกเว้นแบบบางท่านอย่างของพี่อะทำหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุอย่างเงี้ย ก็ต้องไปถามแบบอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุอะไรเงี้ยก็เลยต้องต้องเดินทางไปหาเขาซึ่งก็โชคดีที่ที่ท่านเมตตาให้แบบเข้าพบได้แล้วก็สัมภาษณ์ได้เพราะว่ามันก็มีมาตรการโควิดต่างๆก็คือเคร่งครัดอยู่ค่ะ
ใช้เวลากี่ปี
ก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณสองปีครึ่งค่ะจบเพราะว่ามันมีช่วงโควิด
ตามเกณฑ์ใช่ไหม
เอ่อถ้า
จริงๆมันต้องสองปีเนาะ
จริงๆมันสองปีถึงสามปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าพอมันมีช่วงโควิดปั๊บเนี่ยระยะเวลาต่างๆของทางมหาลัยเองเขาก็เลื่อนออกไปด้วยเช่นแบบว่ากำหนดในการส่งเล่มหรืออะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาทำงานมันก็จะมีความแบบติดขัดช่วงนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
คณะที่พี่เลือกเรียนมันไปต่อยอดอะไรกับอาชีพได้บ้างเผื่อแบบมันจะเป็นหนทางของน้องที่แบบอุ๊ยฉันอยากลองเรียนคณะนี้จังอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะอย่างเดียนะคะเรียนออกแบบเพื่อธุรกิจอ่ะจริงๆคำว่าออกแบบเนี่ยเดียไม่ได้เป็นคนวาดรูปเก่งเลยนะแต่ว่า คำนี้เผื่อว่าน้องๆอ่ะตั้งใจแบบเป็นคนที่แบบชอบครีเอทีฟในการที่อยากจะต่อยอดทำธุรกิจให้ได้ในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ คือเอาจริงๆก็มารบกวนที่วันบันเทิงหลายท่านเหมือนกันในการสัมภาษณ์พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยในในการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆนะคะ ก็จะบอกน้องๆว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียนอ่ะลองหาดูดีๆ ฟังจากหัวข้อสายวิชาที่เราเลือกเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบอุ้ยฉันจะเรียนได้หรอ ฉันไม่ได้เรียน business มาหรือว่าไม่ได้เรียนออกแบบมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีขั้นตอนในการทำมากกว่านั้นที่สุดท้ายแล้วเราจะค้นพบจริงๆว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วต่อยอดในเรื่องของการทำงานทำธุรกิจอะไรต่างๆในอนาคตได้ ออกแบบก็คือความคิดครีเอทีฟได้ไม่จำเป็นต้องวาดมือด้วยตัวเองก็ได้ แต่ถ้าไปฝึกโดยการเรียนเพิ่มเติมก็ไม่เสียหายค่ะ
จะต่อต่อต่อเอกเลยไหมคะ
อืมจริงๆอย่างอาจารย์อย่างเงี้ยก็บอกว่าไหนๆเรียนแล้วไฟมันจะได้แบบต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าโหถ้าเกิดว่าการทำวิจัยอย่างเงี้ยอยากจะพักก่อนละกันหลังจากนั้นค่อยว่ากันเพราะว่าจริงๆก็มีเพื่อนเป็นอาจารย์หลายคนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็บิวอยากให้เรียนเผื่อได้ไปสอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูเดี๋ยวขอพักอีกสักปีหนึ่งก่อนตอนนั้นถ้ายังอยากเรียนก็อาจจะเรียนต่อไม่แน่ค่ะ
พอเรียนจบมาขนาดนี้เราคิดจะไปทำธุรกิจอะไรสักอย่างไหมเพื่อแบบเป็นงานเสริมนอกจากพิธีกรอะไรเงี้ย
ปีหน้ามีแน่
นี่หรอ
ใช่ค่ะปีหน้าปีหน้าทำเป็นเป็นแบบธุรกิจมีทั้งแบบว่าในส่วนความสวยความงามอะไรพวกนี้อาหารเสริมแล้วก็พวกดูแลสุขภาพ
ก็ใช้วิชาที่เราเรียนนี่แหละไปไป
ใช่ได้ใช้เลยได้ใช้เต็มๆทั้งแบบว่าวางแผนธุรกิจทั้งแพคเกจจิ้งต่างๆทุกอย่างเลยเรื่องการตลาดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ที่ได้ฝากถึงน้องๆที่แบบโอ๊ยไม่จบสักทีฉันเหนื่อยแล้วนะฉันจะไม่เรียนแล้วนะ
ก็ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้อยากไปบวชแปลว่าเรายังไหวอยู่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนคือเรื่องการเรียนมันสำคัญจริงๆนะคือยิ่งโดยเฉพาะยังเด็กอยู่อย่างเงี้ยโอเคเรียนไปด้วยมันไม่ต้องซีเรียสมันถูกแล้วคือทำให้เรามีความสุขเราจะได้มีแรงในการแบบเรียนได้ต่อไปยังมีพลังมีแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ห้ามทิ้งต่อให้ทำอย่างอื่นหลายคนอาจจะเริ่มทำงานแล้วตั้งแต่ตอนป.ตรีก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าทิ้งการเรียนเลยมันได้ผลได้ประโยชน์กับเราในอนาคตจริงๆค่ะ